อินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับ มันเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่สามารถเชื่อมโยงคนที่อยู่คนละซีกโลกให้พูดคุยกันได้ มันสามารถเชื่อมโยงคนที่มีความชอบเฉพาะกลุ่มซึ่งอยู่กันอย่างกระจัดกระจายเข้ามาด้วยกันได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยความเป็นส่วนตัวของโลกไซเบอร์เนี่ยหลายคนจึงใช้มันเพื่อแสดงออกถึงความเรื้อนและบ้าบอของมนุษย์ ในวิดีโอนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับแหล่งรวมตัวของชาวเรื้อนบนโลกอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ตระกูล Channel ทั้งหลายครับ สวัสดีผู้ใฝ่รู้ใฝ่เห็นทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Homo stupus กับผมขาซอสครับ จุดเริ่มต้นของชนเผ่าที่ถูกสังคมทอดทิ้งบนโลกอินเทอร์เน็ตเหล่านี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 1999 ในดินแดนแห่งเสรีภาพ สหรัฐอเมริกาครับ โดยชายชื่อ Hiroyuki Nishimura นักศึกษาชาวญี่ปุ่นที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลอาร์คันซัสได้เล็งเห็นถึงอุปสงค์ความเรื้อนของเพื่อนร่วมชาติในเว็บบอร์ดอย่าง amezou ที่เพิ่งจะย้ายรกรากมาจากเว็บ Akashi World เว็บบอร์ดรวมตัวของเกรียนออนไลน์และโอตาคุที่เพิ่งปิดตัวไปในปี 1998 เขาเลยได้สร้างเว็บบอร์ดสำรองหรือช่องทางที่ 2 ของเว็บ amezou ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ 2channel ขึ้นมาครับ ความพิเศษของเว็บบอร์ดชาวเกาะเหล่านี้เนี่ยคือความสามารถในการโพสต์ข้อความแบบไม่ระบุชื่อหรือนามแฝงได้ ซึ่งเป็นเรื่องใหม่มากในอินเทอร์เน็ตยุค 90 เรียกได้ว่าคุ้มครองความเป็นส่วนตัวขั้นสูงสุดกันเลยทีเดียว แถมซ้ำด้วยการที่เซิร์ฟเวอร์ของเจ้า 2channel เนี่ยอยู่ในสหรัฐทำให้สามารถเล็ดลอดกฎหมายการเซ็นเซอร์ของญี่ปุ่นไปได้ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวเกาะมากมายหันมาใช้เว็บนี้กัน จนในปี 2004 เนี่ย 2channel ได้กลายเป็นฟอรัมที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเลยนะครับ วีรกรรมเด่นๆของชาว 2channel ก็อย่างเช่นการจี้รถเมล์การขู่ฆ่า การแสดงทัศนคติทางการเมืองของฝ่ายขวาสุดโต่งเกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติ โดยมีจีนและเกาหลีเป็นเป้าหมายสำคัญเนี่ยอ้อและเรื่องสุดท้ายที่ลืมไม่ได้ครับ นั่นคือการค้าสารออกฤทธิ์ที่มีผลต่อจิตประสาทอย่างแอมเฟตามีนครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเว็บบอร์ดนี้ก็ไม่ได้มีแต่เรื่องบัดซบเลวทราม หนึ่งในมรดก 2channel ที่ยังฝังอยู่ในวัฒนธรรมอินเทอร์เน็ตปัจจุบันก็ยังพบเห็นได้บ้างตามช่องคอมเมนต์และแชททวิชนั่นคือการใช้อักขระต่างๆ มาสร้างภาพที่เรียกว่า Shift JIS Art ครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสิ่งเหล่านี้ได้แปลสภาพเป็นอีโมจิคอนหรือ emote ที่เราสแปมกันในช่องแชทอยู่ทุกวันนี้ครับ กลับมาที่ตัวเว็บบอร์ดของเรากันดีกว่า ด้วยความโด่งดังของเจ้า 2channel เนี่ย คนในบอร์ดก็เริ่มหวั่นๆกันแล้วว่าเว็บจะโดนปิดแบบรุ่นพี่อย่าง Akashi World และ amezou ไหมเนี่ย ก็เลยเตรียมหาบ้านใหม่กัน โดยในปี 2001 เนี่ย เหล่าท่านสมาชิกชมรมคนชอบเรื้อนทั้งหลาย จึงให้กำเนิดเว็บ 2 ใบเถานาม futaba Channel ที่แปลตรงตัวเลยครับว่าช่อง 2 ใบ ความแตกต่างสำคัญระหว่างเว็บที่จะถูกเรียกว่า 2จังในภายหลังกับ 2 Channel ของเดิมก็คือ 2จังของใหม่เนี่ยสามารถอัปโหลดภาพได้แล้วครับ ประกอบกับสมาชิกในเว็บเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโอตาคุมากกว่าเรื้อน นี่จึงทำให้เว็บ 2 ใบเถาเนี่ยกลายเป็นแหล่งกำเนิดมีมยุคเริ่มแรกอย่างยาราไนกะ พี่หมีเพโดรักเด็ก ชุดคอสเพย์กันดั้มในตำนาน มีม reaction รวมไปถึง OS ตัน ที่เป็นตัวจุดกระแสในการเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้กลายเป็นตัวละครสุดโมเอะ ใช่แล้วครับ ก่อนที่เราจะมีป่วยเรือ ป่วยดาบ หรืออุมะเปียว เรามีป่วย Windows ครับ แถมมันยังดังขนาดจน Microsoft ไต้หวันและสิงคโปร์เอาไปใช้เป็นมาสคอตของ Microsoft Starlight และ Internet Explorer ด้วยความมีมของทูจังเนี่ยทำให้ไกจินต่างชาติอยากจะมีเว็บบอร์ดแบบนี้ของตัวเองกันบ้าง ในปี 2003 เนี่ยหนุ่มเมกันวัย 15 ชื่อว่าคริสโตเฟอร์พูลหรือนามแฝงมูดเนี่ยที่ได้ source code ของ futaba Channel มา จึงได้สร้างเว็บบอร์ดที่จะกลายเป็นแหล่งรวมเรื้อนจากทั่วทุกมุมโลก 4chan นั่นเองครับ เพราะว่าเป็นสาขานานาชาติอย่างไม่เป็นทางการของ2ใบ 4chan และเหล่าอโนนิมัสหรือที่รู้จักกันในนามของอานนท์เนี่ยจึงได้รับสืบทอดวัฒนธรรมป๊อปญี่ปุ่นมาแบบเต็มสูตร ขนาดบอร์ดแรกๆในเว็บยังเป็นบอร์ดเกี่ยวกับอนิเมะเลย และก็เช่นกันครับ ไกจินพวกนี้เนี่ยก็มีความมีมสูงไม่ต่างจากนิฮงจินต้นฉบับเลย ผลงานอันโด่งดังของชาว 4chan ก็อย่างเช่น duckroll ต้นฉบับของลิงดักควายยอดนิยม rickroll นอกจากนี้ก็ยังมี Rage Comic การ์ตูนสั้นที่หลุดออกมาจากนรก 4chan ที่มาดังในเว็บไซต์ 9GAG รวมทั้งการแนะนำอนิเมะชื่อดังอย่างบุคุโนะบิโกะแบบปากต่อปากจนเป็นมีมก็มาจากไอเว็บบ้านี่แหละ อ้อ ไอคำว่า waifu ก็มีที่มาจากอานนท์เวียบูสักคนใน 4chan นี่แหละ จนถึงตอนนี้เนี่ย 4chan ก็ยังดูปกติไม่มีพิษสงอะไร แต่ก็ไม่รู้ว่าผีหาซาตานตนไหนหรืออาเพศอะไรสักอย่างไอเว็บ4ใบดันได้ความเรื้อนจากเว็บรุ่นปู่อย่าง 2channel มาด้วย เริ่มด้วยบอร์ด B ซึ่งตอนแรกก็เป็นบอร์ดจิปาถะนี่แหละ แต่พอแม่งมีไอ้บ้าคนหนึ่งไปขอรูปโป๊เด็กปุ๊บ เท่านั้นแหละครับ ความเรื้อนทุกรูปแบบมันหลั่งไหลเข้ามาเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสื่อลามกนะครับ แต่รวมไปถึงความบ้าๆบอๆที่คุณไม่คิดว่ามนุษย์จะตกต่ำไปถึงขนาดนี้ได้ และนี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้บอร์ดนี้กลายเป็นหนึ่งในบอร์ดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของ 4chan ในฉายาสถานที่ที่สำหรับเสียความเชื่อถือในตัวมนุษย์นะครับ นอกจาก 2 บอร์ดแรกเริ่มเนี้ยเราก็ยังมีบอร์ดอื่นๆให้ชาวเรื้อนได้ปลดปล่อย หนึ่งนั้นคือบอร์ดโพล บอร์ดการเมืองที่รู้จักกันในชื่อ Political Incorrect ที่ในช่วงแรกก็ยังเต็มไปด้วยฝ่ายซ้ายเสรีนิยม แต่ผ่านไปไม่กี่ปีบอร์ดก็ถูกยึดครองด้วยฝ่ายขวาจัดทำให้บทสนทนาภายในก็เต็มไปด้วยการเหยียดเชื้อชาติ นีโอนาซี และขบวนการต่อต้านสตรีนิยมและความหลากหลายทางเพศ ถึงขนาดที่มูดต้องออกมาพูดเองแล้วว่าไม่จัดการบอร์ดนี้แล้วนะ เพราะไม่อยากให้พวกเวรเหี้ยเนี่ยไปเรื้อนที่บอร์ดอื่นๆ สรุปก็คือทำให้บอร์ดนี้กลายเป็นแหล่งกักกันพวกเหี้ยนี่นี่เอง วีรกรรมสำคัญของไอบอร์ดเวนเนี่ยคือการให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับบอร์ดโพลในเว็บอื่นๆ เปลี่ยนตัวละครเปเป้เดอะฟล็อกให้กลายเป็นตัวแทนของขั้วการเมืองขวาจัดจนศิลปินผู้ให้กำเนิดตัวละครนี้เนี่ยถึงกับต้องออกมาฆ่ากบน้อยตัวนี้ทิ้ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือความเชื่อว่าไอบอร์ดนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกลุ่ม QAnon กลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบุกกรุงวอชิงตันดีซีของกลุ่มผู้สนับสนุนนายโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงต้นปี 2021 ที่ผ่านมา พูดถึงอานนท์แล้วเนี่ยก็จะไม่พูดถึงพวกเขาไม่ได้ครับ นั่นก็คือกลุ่ม Anonymous กลุ่มแฮกเกอร์ชื่อดังที่มีจุดกำเนิดจากการรวมตัวของแฮกเกอร์อิสระจากบอร์ด B จนเกิดเป็นกลุ่มแฮกเกอร์ที่ไม่มีผู้นำและสร้างชื่อเสียงและชื่อเสียไว้มากมาย ในปัจจุบันเนี่ยบอร์ด 4chan ไม่ได้ถูกดูแลโดยมูดแล้ว แต่เป็นนาย Hiroyuki Nishimura อดีตเจ้าของเว็บ 2channel นั่นเองครับ อดีต ใช่ครับ ตอนนี้เจ้าของ 2 Channel ได้ถูกเปลี่ยนมือไปแล้ว ถ้าทุกคนสนใจผมอาจจะนำมาทำเป็นวิดีโอในอนาคตครับ แต่ผมจะพูดถึงเขาเล็กน้อยสักหน่อยในวิดีโอนี้ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของคนปัจจุบันของเว็บตระกูล Channel ที่ปัจจุบันนี้อยู่ในสถานะของ Deep Web แล้ว และนั่นก็คือเว็บ 8kun ครับ 8kun หรือว่าชื่อเดิม 8จัง หรือจะเรียกว่า Infinity จังก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เว็บนี้เนี่ยเปิดใช้งานในปี 2013 เป็นเว็บบอร์ดรูปภาพเหมือนกับ 4chan นั่นแหละครับ ผู้สร้างก็คือเฟรดริกเบนเนนตอนแรกจุดประสงค์เขาก็คืออยากให้มีพื้นที่ในการพูดคุยอย่างเสรีมากขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ต และปีต่อมาเบรนแนนก็ได้ทำสัญญาให้ 8chan เป็น partner กับเว็บ 2channel กับเจ้าของคนปัจจุบันของมัน จิมวอลคินครับ หลังจากนั้นความเรื้อนเต็มรูปแบบจากแหล่งกำเนิด original ก็ได้หลั่งไหลเข้าสู่เว็บบอร์ดแบบเต็มอัตรา เรียกได้ว่าอะไรที่คุณหาได้ใน 4chan เนี่ยที่นี่เองก็มีมิหนำซ้ำแม่งยังหนักกว่าอีก และนี่ก็เองก็ทำให้ผู้บริการอินเทอร์เน็ตหลายเจ้าปิดการเข้าถึง 8chan ผลักไสมันออกไปจากเครือเว็บปกติที่เรารู้จักกัน และในเมื่อมันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ถึงจุดที่เบรนแดนก็ร้องว่า ชิบหายละ กูทำอะไรไปเนี่ย เขาถึงกับต้องออกมาเรียกร้องให้วอลคินที่ตอนนั้นเป็น host ของเว็บไซต์เนี่ยปิดเว็บเหี้ยนี่ทีเหอะ แต่คำตอบที่ได้ก็คือ ไม่ สุดท้ายแล้วเขาก็เลยออกจากหน้าที่การดูแล 8chan ในปี 2016 และหลังจากนั้นเขาก็ทำตัวเป็นศัตรูกับสิ่งที่เขาสร้างมาเองกับมือโดยตลอด สำหรับวีรกรรมของไอเว็บนรกส่งมาเกิดนี่นะครับจำ QAnon ที่ผมพูดไปเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วได้ไหมครับ เขาเชื่อกันว่าไอ 8chan นี่แหละคือแหล่งกบดานของกลุ่มนี้ นอกจากนี้ยังมีวีรกรรมอื่นๆอีกที่ถ้าผมเอามาเล่าเนี่ย5วัน 10 วันก็ยังไม่น่าจะหมด ในขณะที่บางประเทศแถวๆนี้เนี่ยกำลังต่อสู้เพื่อให้ได้อิสรภาพในการแสดงออกความคิดเห็นกลับมา แต่ในบางส่วนของโลกเนี่ยเองก็เหมือนจะได้รับเสรีภาพมากไปหน่อย จนว่างมากพอที่จะละลานชาวบ้านและสร้างความปั่นป่วนให้กับสังคม และนี่เองครับก็ถึงจุดที่ผมอยากตั้งคำถามว่า เสรีภาพที่เราเรียกร้องกันเนี่ย ควรจะเรียกร้องกันถึงระดับไหน Don't stop asking ครับ